ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ สัปปาณวรรค สิกขาบทที่ 5 ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุรู้ อยู่แล้วก็เป็นอุปัชฌาย์ บวชให้ ผู้ที่มาขอบวชที่อายุต่ำกว่า 20 ปี ต้องอาบัติ ปาจิตตีย์ นั่นก็คือห้ามภิกษุ ที่เป็นอุปัชฌาย์ อุปสมบท หรือว่าบวชให้กับผู้ที่มีอายุยังไม่ถึง 20 ปี โดย วัตถุประสงค์ของ เรื่องนี้ก็คือ การที่พระพุทธเจ้าห้าม ภิกษุอุปสมบทให้กับคนที่มีอายุยังไม่ถึง 20 ปีนะเพราะว่า ยังถือว่าผู้ที่มีอายุยังไม่ถึง 20 ปีเนี่ย ยังไม่เป็น ผู้ใหญ่เต็มตัว มีความอดทนน้อย แล้วก็จะประพฤติปฏิบัติตาม พระธรรมวินัยให้สมบูรณ์นั้นก็ทำได้ยาก และอีกอย่างหนึ่งก็ยังมี นิสัย ยังเป็นเด็ก ยังไม่ ทำตามกฎระเบียบหรือว่ากฎเกณฑ์ของ สังคมนั้นๆได้ ก็จึง ห้ามผู้ที่ยังไม่ถึง 20 ปี บวชเป็นพระภิกษุ ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่ เวฬุวัน เมืองราชคฤห์ ก็มีเด็ก 17 คนที่เป็นเพื่อนกัน พ่อแม่ก็ มีความรักมากไม่อยากให้ลูกนั้นลำบาก แล้วก็มีความเห็นว่าการบวชเนี่ย จะเป็น เรื่องของ ความสบาย ก็เลยนำลูก ไปบวช แต่ว่า ครั้นบวชแล้วเนี่ย พอตกกลางค่ำกลางคืน ผู้ที่บวชเหล่านั้น ก็มีความหิวบ้าง ร้อง ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ต้องมีคนดูแล ก็เลยร้องกัน เอะอะโวยวาย ทำให้อึกทึกครึกโครมเพราะว่า ยังมีนิสัยเป็นเด็กอยู่นั่นเอง ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าได้ สดับเสียง ร้องของเด็กเหล่านั้น ก็ตรัสถามพระอานนท์ว่านั่นเสียงอะไร พระอานนท์ก็ทูลให้ทรงทราบว่า ผู้ที่ร้องเหล่านั้นนะบวชเป็นพระภิกษุแต่ว่าอายุยังไม่ถึง20 ปี พระพุทธเจ้าก็ ทรงตำหนิภิกษุที่ให้การอุปสมบท ว่าเด็กที่ต่ำอายุกว่า20 ปีเนี่ย ไม่มีความอดทนไม่มีความที่จะ ฝึกฝนตามระเบียบวินัยได้ แต่พระองค์ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เหตุเกิดในอนาคตต่อไปก็ประชุมสงฆ์ และพระองค์ก็ บัญญัติ สิกขาบทนี้ ขึ้นมาว่าภิกษุรู้อยู่ เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทให้ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า20 ปี ต้องอาบัติปาจิตตีย์ อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ในญาติโยมที่จะนำ ลูกไปบวชก็ต้องนับ เสียก่อนว่า ครบ20 ปีบริบูรณ์หรือยัง ประเดี๋ยวก็จะไปเป็นปัญหา ในภายภาคหน้า นี่ก็เป็นสิกขาบทหนึ่งอาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เพราะเรื่องมันเคยเกิดในสมัยพุทธกาลและพระพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติสิกขาบทเอาไว้แล้วอาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร